ดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Realme Note 60X กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,090 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 2,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือแอปดำหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ พี่กดซื้อมาจากออนไลน์ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่ากับมือถือที่โคตรคุ้มจากตัว Oppo และ Realme จะเป็นอย่างไรบ้างผมให้ดูก่อนในการดีไซน์ของตัวเครื่องถือว่าด้านหลังเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างมีความสวยงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Note 60X นะครับ ไม่แปลกเลยว่าบางครั้งของอาจจะหมดนะครับ ถือว่า body ทำออกมาได้ลงตัวมากกับตัวนี้ ซึ่งบอกว่าตัวนี้ผ่านการรองรับจากตัว Armor Cell ในการป้องกันในการตกกระแทกตัวนี้มีให้เรารอบด้านนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ตัวนี้พร้อมด้วยสามารถกันฝุ่นกันน้ำระดับ IP54 ด้วย พร้อมแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมถือว่าแบตให้มา 1 วันเพียงพอจริงครับ ตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากผมตัวนี้มาพร้อมกับตัว CPU ให้เรามา Unisoc T612 Octa Core เช่นทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ นี่อันนี้คือความ smooth ของการ touch กับหน้าจอให้มา refresh ตัวนี้คือ 90 Hz ปรับเป็น 60 แล้วก็ปรับเป็น 90 Hz ได้ ถือว่าให้เรามาเพียงพอจริงนะครับ อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าดีกรีในการออกแบบตัว Realme และ Oppo ออกแบบมาได้อย่างลงตัวจริง พร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่จริงครับ 6.74 นิ้ว กับหน้าจอสู้แสง 560 นิล ในการสู้แสงก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ พร้อมด้วยอัตราส่วนของหน้าจอในการแสดงผลคือ 90.3% การแสดงผลออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงเนี่ยผมซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่า work มากกับตัวนี้ผมหลังจากพี่สัมผัสกับตัวจอถือว่าหน้าจอสู้แสงดีได้พอสมควรเลยผมนี้บอกเลยว่า work มากนะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมกับนี้พีอัปเดตล่าสุดคือเป็นตัว Android เวอร์ชัน5นะครับผมตัวนี้กับฟังก์ชันที่บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ เพราะว่าเป็นตัว Realme UI นะครับผมตัวนี้ซึ่งพีอัปเดตล่าสุดแล้วรู้สึกว่าใช้งานออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัวนี้รุ่น base model คือแรม3กิกบวกไปอีก5กิกเป็น8กิกถือว่าให้เรามาเพียงพอกับ CPU Unisoc T612 ที่ทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอจริง ซึ่งพี่รู้สึกชอบมากกับการอัปเดตเป็นตัว Android 15 ครั้งนี้ ถือว่าอัปเดตเสร็จแล้วรู้สึกว่า ROM มีความ smooth จริงครับ ในการเชื่อมต่อก็ถือว่าเชื่อมต่อออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยครับผมนี่ครับ Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ในการเชื่อมต่อถือว่าลงตัวจริง ในการใช้งานถือว่ามีความ smooth มากครับ เครือข่ายสามารถ support 4G 2 ซิมแล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 ถือว่าในการ Connect บอกเลยว่า Connect ง่ายมากนะครับผมตัวนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวผมในการตั้งค่าจอแสดงผลและความสว่างปรับเป็นธีมมืดและธีมสว่างตัวนี้สามารถปรับได้แล้วก็ตั้งค่าตัว refresh ตัวนี้ก็ปรับได้ในการปรับที่อัตโนมัติหรือว่า 90 Hz หรือว่าปรับเป็น 60 Hz ก็ปรับได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรในการปรับตัว refresh ของหน้าจอ ซึ่งพี่ใช้งานมา touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ work มากหลังจากพี่ใช้งานมา พี่ชอบในการกดในการ touch ลำโพงหนึ่งตัวเสียงถือว่าเสียงดังฟังชัด พอสมควรเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ สามารถทำการปรับตัว Equalizer ของเสียงได้เช่นพี่ปรับเป็นเพลงลงละครเกม หรือว่า smart สามารถปรับได้ผมนี้คือบอกเลยว่าให้มาดีจริงกับคุณภาพผมและแบตก็ถือว่าอึด 1 วันเพียงพอมาก ใช้งานคือแบตอึดจริงครับ แอปก็สามารถโคลนแอปได้ ตัวนี้ก็มีให้เราในการโคลนแอปด้วยนะครับ บอกเลยว่า work จริงในการโคลนแอปนะครับนี่คืออัปเดตเป็น Android 15 แล้วรู้สึกว่าใช้งานออกมาได้ลงตัวจริงครับ คุ้มมากกับงบ rate 2,000 ตัวนี้นะครับนี่แล้วก็มีฟีเจอร์เดี๋ยวผมฟีเจอร์พิเศษให้เรามาเป็นมินิแคปซูลปุ่ม dynamic แล้วก็การโทรลดเสียงด้วย AI ซึ่งตัวนี้มี AI เข้ามาช่วยในการใช้งานนะครับ บอกเลยว่า work จริงหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับนี่กด touch ง่ายมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ นี่อันนี้คือซอฟต์แวร์ก็เป็น Android 15 แล้วก็ใช้งานก็ถือว่ามีความ smooth จริงผมนี้ ซึ่งพี่ชอบนะ คือมีการใช้มุมมองในการแบ่งหน้าจอด้วย ถือว่าให้มาโอเคมากกับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอบอกเลยว่า work จริงครับ ถือว่าตัว Realme Note 60S ฟังก์ชันตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพจริง ถือว่ามีความ smooth ในการเปลี่ยนหน้าจอจริง ซึ่งพี่ใช้งานมา confirm ว่าใช้งานได้ดีพอสมควรผมตัวนี้ครับนี่ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน ตัวนี้ก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ ก็ถือว่ามีความ smooth แล้วก็ใช้งานได้ง่ายพอสมควร กับกล้องหลัง 8 ล้านมี AI Camera กล้องหน้า 5 ล้าน ส่วนตัวนะ ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอกับคุณสมบัติของตัวกล้อง หลังจากที่พี่อัปเดตเป็นตัว Android 15 มา รู้สึกว่าใช้งานออกมาได้ลงตัวมากผมนี้ สีสันก็ถือว่ามีความสวยงามในการกดในการ touch ถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับ แล้วก็ภาพบุคคลสามารถทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าทำ portrait ออกมาได้ดูดีพอสมควรนะครับ แล้วก็มีโหมด Pro มีโหมด Time Lapse ด้วยนะผมให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็มีตัวนี้มีแกลเลอรี่แยกมาให้เราจากแอปกล้องด้วยนะครับ นี่ เมื่อครู่พีถ่ายมานะครับบอกเลยว่า work มากนะครับผมถ่ายรูปออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับคุณสมบัติตัวนี้นะครับ ไม่แปลกเลยว่าทำไมตัวนี้จึงขายดีหลังจากพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มาก AI Camera จากตัว Oppo และ Realme ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลยนะครับ นี่ ใช้งานดีมากเลยครับผม กล้องก็ถือว่าโอเค มุมมองของพีนะครับนี่กล้องหน้า 5 ล้าน แต่คุณภาพสามารถสู้กับบางรุ่นกล้องหลัง 8 ล้าน หรือว่ากล้องหน้า 8 ล้าน หรือว่ากล้องหลัง 12 13 ล้าน ตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ นี่เป็นกล้องที่ให้มาคุณภาพดีพอสมควรเลย ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากกับฟังก์ชันและคุณสมบัติตัวนี้ผมหลังจากที่พีสัมผัสมานะครับ ซึ่งพีอัปเดตเป็นตัว Android 15 แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันครบในการเล่นเกมเนาะจะในการปรับต่ำๆกลางๆ เช่นเกม ROV พี่ปรับ 60 เฟรม ปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ Free Fire PUBG หรือว่า Genshin Impact ปรับต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็สามารถทำการอัปเดตล่าสุดเล่นเกม ถือว่าจัดการความร้อนดีมาก แล้วก็ตัวนี้แอปธนาคารก็ support ศูนย์ไทย ทุกแอปได้ดีมากแอปเป๋าตังหรือว่าทางอันเนี้ยถือว่าทำการ support ออกมาได้ดูดีจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์ที่ทำให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อหน่อย ทั้งแอปฟ้า แอปส้ม แอปดำหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ